สวัสดีครับจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องทำคลิปต่อเนื่องเลยเพราะว่า liverpool จะต้องเปิดบ้าน รับ ทีมไบเออร์เลเวอร์คูเซ่น ซึ่ง คนที่คุมทีมก็คืออดีตนักเตะที่มีความผูกพันกับสโมสร liverpool มากๆนั่นคือซาบีอลอนโซที่จะคุมทีมมาแล้วก็ นาทีนี้เนี่ยภาพของความเป็นจริงมันก็ปรากฏ ว่าทีมเลเวอร์คูเซ่นที่คว้าแชมป์บุนเดสลีกาได้แบบไร้พ่ายนะครับแล้วก็เกือบ คว้า แชมป์ยูโรป้าได้ด้วยนะครับ เกมเดียว ที่ ทีมของ ชาบีอลอนโซแพ้ ก็คือเกมนัดชิงชนะเลิศที่เจอกับแอตแลนตานะครับแพ้สกอร์เดียวกับที่ liverpool แพ้คาบ้านเจอแอตแลนตาเล่น man marking เนี่ยไปไม่เป็นเลยนะครับ แพ้เกมเดียวทำให้เสียแชมป์ไปเลยแต่ก็ได้ดับเบิลแชมป์เยอรมันนะครับเพราะว่าได้ทั้งเดเบโพคาวแล้วก็ บุนเดสลีกาเนี่ยครับ ก็คว้าแชมป์แบบไร้พ่ายเลยแต่ก็ไม่มีเครดิตพิเศษอะไรทั้งนั้นนะครับ จริงๆเนี่ย น่าจะติดอาร์มทองให้นะครับเพราะว่า มันไม่เคยมีใครทำได้นะครับที่ คว้าแชมป์แบบไร้พ่าย ตอนนี้เนี่ย ผลงานของทั้ง liverpool แล้วก็เลเวอร์คูเซ่นถ้านับเฉพาะใน UCL เนี่ยก็ยังอยู่ในกลุ่มที่ติดแคนดิเดต ที่จะได้โควต้าแบบอัตโนมัติที่จะไปเล่นในรอบ 16 ทีม ไม่ต้องไปเพลย์ออฟนะครับ อันดับ 1-8 ไม่ต้องเพลย์ออฟ 9-16 เนี่ยนะครับก็จะเป็นทีมยืนที่รอนะครับแล้ว ทีม อันดับ 17-24 เนี่ยนะครับ ก็จะถูกจับสลากไปจับคู่กับทีมที่ ไปรออยู่แล้วนะครับก็คือ 9-16 นะครับ แล้วก็ไปเตะกันแบบเจ้าเยือนเพลย์ออฟนะครับ แล้วก็ผมก็ได้พูดบ่อยๆนะครับว่าใน UCL เนี่ยนะครับ เมื่อเปลี่ยนระบบมาเนี่ยนะครับเงินรางวัลมันก็เพิ่มขึ้น เงินรางวัลแต่ละรอบแต่ละรอบก็เพิ่มขึ้นแต่เงินรางวัลของผู้ชนะ ในแต่ละเกมเนี่ยนะครับ ลดลงนะครับจากเดิมเนี่ย ให้2.6 ล้านนะครับ แต่ ในระบบใหม่เนี่ยเนื่องจากจำนวนเกมมันเยอะขึ้น ก็ปรับลดเงินรางวัลลงมา เหลือ2.1 ล้านอันนี้เป็นหน่วยยูโรนะ อ่ะทีนี้ว่ากันแล้วก็มาลงรายละเอียดกัน liverpool เองเนี่ย ถ้าดูอันดับสำหรับทีมที่จะติดโควต้า8ทีมที่ดีที่สุดที่จะไปเล่นในรอบ16ทีมเนี่ยเราอยู่อันดับ2นะครับ อันดับ1เหลือเชื่อมากก็คือ ทีมแอสตันวิลล่านะครับอยู่อันดับ1เพราะประตูได้ดีกว่าเรานะครับเป็น1ใน2ทีมที่เก็บผลงาน 100% ก็คือชนะรวด นะครับ ลูกได้เสียเนี่ยนะครับเรา มีประตูบวกถึง5ลูกนะครับมีอยู่9แต้ม เลเวอร์คูเซ่นเนี่ยอยู่อันดับ6เตะ3เกมเนี่ยชนะ2เสมอ1นะครับก็เป็นหนึ่งในทีมที่ไม่แพ้เหมือนกันผมไล่ให้ฟังแล้วนะครับในเก็บตก UCL ที่ จบไปตอนที่เราบุกไปชนะ ไลป์ซิก ลูกได้ลูกเสียนี่เท่ากับ liverpool เลยนะครับ บวก5ลูกเหมือนกันแต่แต้มน้อยกว่า2แต้มนะครับ บวก7แต้ม บนตาราง ในลีก liverpool เล่นไป10เกมนะครับ ชนะ8เสมอ1แพ้1ยิง19เสีย6บวก13ลูก มีอยู่25แต้มนะครับ บุนเดสลีกาเนี่ยเขาเพิ่งเตะไป9เกมนะครับเลเวอร์คูเซ่นเนี่ยอยู่อันดับ4ตอนนี้นะครับ ชนะ4เสมอ4แพ้1ยิงไป20เสีย15นะครับบวก5ลูก มีอยู่16แต้ม ถ้าดูตัวเลขเนี่ยจะคุ้นๆนะครับไบรตันก็จะมีสถิติ เตะ9เกมเนี่ยเหมือนกับเลเวอร์คูเซ่นแบบเป๊ะๆเลยนะครับ ทีนี้ liverpool เนี่ยในฐานะ ที่ เล่นในบ้านเอาเฉพาะเกมลีกนะ5เกมเนี่ยเราชนะ4แล้วก็แพ้1แพ้ทีมที่อยู่อันดับ3ตอนนี้นะครับเดี๋ยวค่ำคืนนี้เนี่ยถ้า2คู่นั้นเตะเนี่ยนะครับก็อาจจะมีตำแหน่งที่มันเปลี่ยนแปลงแต่มันก็น่าเหลือเชื่อมากที่ Nottingham Forest นะครับจะไปอยู่ที่ตรงนั้นได้นะครับ ซึ่ง liverpool เองยิง9เสีย3บวก6ลูกมีอยู่12แต้ม ในฐานะเกมเยือนเนี่ย ทีมของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่น เตะไป4เกมชนะ2เสมอ2ยังไม่แพ้ใครนะครับ ยิงได้10เสีย6ก็บวก4ลูกนะครับมีอยู่8แต้ม Head to Head เคยเจอกันมา4เกมนะครับ เป็น liverpool ชนะ3แล้วก็แพ้1นะครับ ปี 2005 เนี่ยนะครับ เราบุกไปชนะเลเวอร์คูเซ่น1-3แล้วก็กลับมาเล่นในบ้านก็ชนะในสกอร์เดียวกัน3-1นะครับเกมที่เรา บุกไปชนะเนี่ยนะครับ เตะวันที่10มีนา 2005 นะครับแล้วก็เกมที่กลับมาเล่นในบ้านวันที่23กุมภาพันธ์ 2005 นะครับ แล้วก็ จากนั้นเนี่ยเกมที่เราแพ้เนี่ยนะครับก็แพ้ 4-2 นะครับ วันที่10เมษายน 2002 นะครับ ส่วนเกมที่ชนะเนี่ยนะครับก็เกิดในเดือนเมษาเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันเล่น2เลก4เมษาเราชนะ 1-0 นะครับ ก็ ทั้งหมด4เกม ชนะ3แพ้1 5เกมหลังสุดของทั้ง2ทีม liverpool เนี่ย ทั้ง5เกมเนี่ย ก็ยังไม่แพ้ใครเลยเสมอ1ที่เหลือชนะรวด4เกมเลเวอร์คูเซ่นก็ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับ แต่ว่าชนะแค่2นะครับแล้วก็เสมอ3 เห็นชัดเจนนะครับว่า ผลงานที่เคยโดดเด่นทะลุแบบผิดหูผิดตานะครับเพราะว่า ตะลุยชนะแบบในช่วงโกงความตายนะครับนาทีบาป90 บวกเนี่ยนะครับ เลเวอร์คูเซ่นของซาบี อลอนโซ่เนี่ยครับทำประตูได้บ่อยมากแต่ในซีซั่นนี้เนี่ยครับผลงานไม่เป็นอย่างนั้นแล้ว ไล่ของ liverpool ก่อนแล้วกันนะครับล่าสุดเราก็ชนะไบรตัน 2-1 นะครับแล้วก็ เราบุกไปชนะในคาราบาวครับ 2-3 แล้วก็เราก็ไปตามตีเสมออาร์เซนอลได้ทั้ง2โอกาสเลยนะครับ เราถูกนำ 1-0 แล้วก็ตีเสมอ 1-1 แล้วก็มาโดนนำ 2-1 ก่อนจบครึ่งแรกนะครับแล้วก็ครึ่งหลังแล้วก็มาได้ประตูที่2นะครับ ตีเสมอ 2-2 นะครับ ทำให้3เกมหลังของอาร์เซนอลเนี่ยนะครับ เก็บแต้มได้แค่แต้มเดียวก็คือเกมแต้มที่เสมอเราในบ้านนั่นแหละนะครับ แล้วก็เราก็บุกไปเยือน ไลป์ซิก เก็บชัยชนะมาได้ด้วยประตู1ประตูนะครับ แล้ว ย้อนกลับไปเราก็ชนะเชลซี 2-1 นะครับในเกมที่เชลซีเนี่ยทรงเกมดีกว่านะครับ ทั้งเปอร์เซ็นต์ทั้ง การครองบอลต่างๆเนี่ยนะครับ ดีกว่าก็คล้ายๆกับที่เราเจอไบรตันเพราะว่าไปดูสถิติรวมทั้ง2ครึ่งเลยเนี่ยไบรตันก็ดีกว่าเรานะครับ แต่ liverpool เนี่ยก็เป็นฝ่ายที่เก็บ3แต้มได้ เลเวอร์คูเซ่น ผลงานเสมอสกาด 0-0 นะครับ เสมอเบรเมน 2-2 เสมอเบรส 1-1 ชนะแฟรงก์เฟิร์ต 2-1 ระบบการเล่น liverpool จะเล่นระบบ 4-2-3-1 แต่ เลเวอร์คูเซ่นเนี่ยเล่นระบบหลัง3นะครับ 3-4-2-1 คาดการณ์ว่า liverpool เนี่ยน่าจะจัดตัว เป็นควิปเป็นผู้รักษาประตูแล้วก็กองหลัง4ตัวเนี่ยก็น่าจะเป็นเทรนต์ แล้วก็โจโกเมส ฟานไดฟ์ แล้วก็ซิมิคาสนะครับ ส่วนในแดนกลางเนี่ย จากใจผมเนี่ยผมอยากให้เคอร์ติสโจนจับคู่กับรันกาเฟนแบก แล้วก็ถัดขึ้นไปก็เป็นโม โซโบ ลูดิอาส แล้วก็ถัดขึ้นไปอีกก็เป็นดาวิน หรือไม่งั้นเนี่ย คนที่แทนโซโบเนี่ยก็อาจจะเป็นโคดี้กักโปก็ได้นะครับแล้วให้ลูดิอาสเนี่ยนะครับเล่นเบอร์10เหมือนที่ liverpool เนี่ย แก้เกมด้วยการเอา นักเตะอย่างลูโชไปเล่นเบอร์10แทน ทีนี้ทั้งฝั่งเลเวอร์คูเซ่นเนี่ยนะครับ ผู้รักษาประตูเนี่ย ก็เป็นลูคัส ฮาราเดสกี้ แล้วก็หลัง 3 ก็เป็นโจนาธานทา แล้วก็เอ็ดมอนด์เทปโซบา แล้วก็ปีเอโรอินสกาปี3กองหลัง 4 ผู้เล่นในแดนกลางก็เป็นมูคิเอเล่ แอนดริส ซาก้า กริมาโด นะครับ แล้วก็ถัดขึ้นไปหลังกองหน้าเนี่ยก็เป็นพิมปง ฟอรินวิส แล้วก็หน้าเป้าก็เป็นโบนิเฟสนะครับ นี่คือตัวผู้เล่นที่คาดว่าทางเลเวอร์คูเซ่นเนี่ย น่าจะจัดตัวแล้วก็น่าจะใกล้เคียงนี้แหละนะครับ ในส่วน liverpool เนี่ยนะครับก็ก่อนที่จะมาเริ่มเกมนี้เนี่ยครับในช่วงที่ถือว่าเป็นโปรแกรมที่โหด คือเกมถี่ไม่พอนะครับเจอทีมที่ ranking อยู่อันดับสูงด้วยนะครับคุณภาพนักเตะคุณภาพทีมของทีมที่เจอในช่วงนี้นะครับก็เป็นทีมแข็งๆทั้งนั้นนะครับแต่ liverpool ก็สามารถกลับขึ้นสู่จ่าฝูงได้นะครับตอนนี้เนี่ยมีอยู่25แต้มนะครับ ห่างแมนซิตี้อยู่2แต้ม แถมลูกได้เสียนี่เรามากกว่า แมนซิตี้บวก3ลูกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ในเกมถัดไปเนี่ยแม้ว่าถ้าสมมุติว่า liverpool เนี่ยนะครับได้แค่เสมอเนี่ยนะครับโอกาสที่แมนซิตี้จะแซงได้เนี่ย ก็ไม่ง่ายเท่าไหร่นะครับเพราะว่าต้องทำประตูให้มันได้เยอะกว่าที่ liverpool ทำได้นะครับ ทีนี้ ก็เห็นแล้วนะครับว่า ในการแก้เกมหรือการให้ liverpool เล่นแบบ do or die นะครับก็คือเล่นแบบ วัดกันไปเลยแลกเป็นแลกนะครับ เล่นแบบเสี่ยงๆนะครับในการปรับหมากแก้เอาผู้เล่นที่เล่นบทบาทเป็นตัวรับ ออกนะครับแล้วก็เติมผู้เล่นเกมรุกลงไปจนกระทั่งเรามาได้2ประตูใน3นาทีจากนั้น เราก็ค่อยเปลี่ยนตัวผู้เล่นลงไปไปเซฟเกมนะครับมันก็เห็น รายละเอียดในการทำทีมที่น่าประทับใจของอาร์เนอร์นะครับ ช่วงที่เกมมัน ดุดันแล้วก็เสียงเชียร์มันกระหึ่มมากๆเนี่ยนะครับส่วนหนึ่งมันก็เกิดจากการ กระตุ้นของผู้เล่นทางฝั่งไบรตันเองนะครับจังหวะที่เทรนต์เนี่ยจะเล่นเร็วแล้วก็เอสตูวิยานเนี่ยนะครับเข้าไปขวางแล้วก็มีจังหวะฮึดฮัดผลักกัน นะครับตั้งแต่นั้นแหละ ซึ่งมันก็สะท้อนเหตุการณ์ในช่วงก่อนหน้านี้นะครับที่อาร์เซนอลเนี่ยนะครับ อยู่ในสถานการณ์นี้ ดูเหมือนจะเป็นต่อ liverpool นิดหน่อยนะครับแล้วก็ชาก้า ก็ดันไปปั่นกระแสทำให้เราเดอะคอปเนี่ยครับตื่นขึ้นจากภวังค์นะครับจากดูชิวๆคราวนี้ เชียร์แบบเอาตายนะครับเสียงเชียร์เนี่ยสนั่นมากนะครับ มันก็เลยทำให้ อาร์เนสล็อตถึงบางอ้อนี่เองว่าอ้อนี่เอง ที่สนามแอนฟิลด์เนี่ยที่มันเป็นสังเวียนที่น่าเกรงกลัวน่าเกรงขามที่สุดสำหรับคู่ต่อสู้เนี่ย มันเพราะอย่างนี้นี่เองฮัสเซเลอร์เนี่ย ก็ถึงกับบ่นนะครับว่าบรรยากาศในสนามแอนฟิลด์เนี่ยนะครับมันเป็นอะไรที่ต้านยากมากนะครับ แกยังมีแถมอีกนะว่าแก ถ้าเป็นไปได้อยากไปถามคล็อปเหมือนกันนะครับว่าเจออย่างเงี้ยให้ผมทำไงนะครับ ทีนี้ จากการที่เราขึ้นจ่าฝูงแล้วเราก็เห็นมิติในการจัดตัว มันทำให้ผมมองว่าลุยดิอาสสามารถมาเล่นเบอร์10ได้ถ้ากลไกอื่นๆเนี่ยมันทำงานไม่ดีพอนะครับ เพราะ กักโปกับลุยดิอาสเนี่ยนะครับ สามารถโชว์ฟอร์มในระดับที่ดีมากๆแต่ ทั้งคู่เนี่ยบังเอิญมีสัมปทานอยู่ริมเส้นฝั่งซ้าย ในตำแหน่งเดียวกันนะครับมันก็เลย ไม่เคยมีการเอาทั้งสองคนเนี่ย มาเล่นพร้อมกันสักทีโอเคว่าเล่นในถ้วยเล็กอย่างคาราบาวคัพเนี่ยนะครับมันก็ ยังไม่ชัดเจน แต่พอ แก้เกมนะครับในครึ่งหลังที่ เรา ขย่มใส่ไบรตันเนี่ยนะครับมันก็เห็นว่า มันก็ work นะ แต่แน่ๆเลยก็คือในแดนกลางเนี่ยขอมีเคอร์ติสโจนสักคนหนึ่งในมุมมองผมนะ เพราะผมรู้สึกว่า เคอร์ติสโจนเนี่ยสามารถ ทำอะไรที่มันดูดีกว่าการจับคู่ของแม็กกากับโซโบนะครับ เดี๋ยวปีหน้าเนี่ยนะครับแม็กกาเนี่ยจะแย่งแย่กว่านี้อีกนะครับในปี 2025 เนี่ยนะครับแม็กกาเนี่ยจะมีปัญหาเยอะนะครับ โซโบเองเนี่ยนะครับปีหน้าเนี่ยโซโบเนี่ยจะกลับมาเป็นโซโบที่ เรายอมจ่าย70ล้านยูโรนะครับ ของดีนะดีแน่นะครับแต่ว่า เวลา ดวงมีปัญหาเนี่ยผลงานก็จะเป็นแบบนี้แหละนะครับ ทีนี้ เมื่อเราเห็นวิธีการแล้วเนี่ย เราก็สามารถคาดการณ์ได้แล้วว่า ในการจัดตัวเนี่ยครับ ที่แน่ๆก็คือเราไม่มีอีบูแน่ เราก็เอา โจโกเมสนะครับไปยืนเซนเตอร์นะครับแล้วผมคิดว่าแบ็กสองฝั่งเนี่ย ยังจัดเหมือนเดิมได้นะครับ เพราะว่า เราโอเคนะเตะคืนวันอังคารนะครับ เวลามันขยับไป1ชั่วโมงก็เป็นตี 3นะครับ ก็ถ้าบรรยากาศที่สนามแอนฟิลด์เนี่ย สามารถปลุกเร้าให้เป็นอย่างนี้ได้เนี่ยนะครับเจอใครก็ไม่ห่วงเพราะตอนนี้เนี่ย2เกมที่เหลือก่อนเบรกทีมชาติเนี่ยเล่นในบ้านหมดเลยนะครับ แล้วก็สุดสัปดาห์ก็ จะเป็นเกมที่เปิดบ้านรับแอสตันวิลล่าทีมที่ อยู่ใน top list ที่จะลุ้น โควต้า UCL แล้วก็ เป็นการดวลของทีมจ่าฝูงกับรองจ่าฝูงบนตาราง UCL นะครับ ที่เอาทั้ง36ทีมเนี่ยมาเรียงอันดับมาปรากฏว่า2ทีมจากอังกฤษเนี่ยนะครับชนะรวด 100% ก็เป็นแอสตันวิลล่ากับ liverpool นี่แหละ มันจะได้มาเจอกันสักทีนะครับ ส่วนเลเวอร์คูเซ่นเนี่ยนะครับบรรยากาศที่ซาบีอลอนโซมาเนี่ยผมว่ามันน่าสนุกมากนะครับบรรยากาศรอบสนามนี่ก็คงจะโอเคมากๆแต่เมื่อไหร่ก็ตามเมื่อกรรมการเป่านกหวีดเราก็จะลืมความสัมพันธ์เดิมๆไปครับถ้าจำกันได้เนี่ยลุยส์ ซัวเรส เป็นที่รักของเราเดอะค็อปมากแค่ไหนก็ตามแต่เมื่อกลับมาในฐานะอลิ ลุยส์ ซัวเรสเนี่ย ก็รู้ว่าบรรยากาศที่สนามแอนฟิลด์เนี่ยก็พร้อมที่จะอยู่ตรงข้ามแล้วก็ จะบีบให้คุณหายใจไม่ออก แล้วเชื่อว่าซาบีอลอนโซเนี่ย จะเจอสิ่งนี้ นะครับ แล้วไอ้ผลงานที่ มันวิเศษวิโสเลิศเลอนะครับตลอดทั้งซีซั่น ในบุนเดสลีกา ใน รายการในเยอรมันทั้งหมดนะครับเอเบโพคาเนี่ยนะครับ เลเวอร์คูเซ่นเนี่ย ทำสถิติไม่แพ้ทีมไหนเลยแต่ในยูโรป้าเนี่ยมาเสียท่าให้กับ ทีมแอตแลนตาในนัดชิงชนะเลิศนะครับ แต่ซีซั่นนี้เนี่ย ความเป็นจริงมันปรากฏสิ่งที่มันเกิดขึ้นตอนนี้เนี่ยนะครับมันก็สะท้อนความจริงเพราะว่า ลงเล่นไป9เกมเนี่ย เก็บชัยชนะแค่4เกมนะครับ แพ้1เกมที่เหลือเสมอ4เกมนะครับแล้วก็ประตูเสียเยอะนะครับ ใน4อันดับแรกเนี่ยเลเวอร์คูเซ่นเนี่ย เสียประตูเยอะกว่าทุกทีมแล้วก็เสียเยอะมากนะครับเสียไปถึง15ลูกยิงได้20นะครับทำให้ส่วนต่างลูกได้ลูกเสียเนี่ยมีอยู่แค่5ลูกเองนะครับ ตอนนี้ มันก็จะเป็นเกมที่ทั้ง2ทีมมาเจอกันโอเคแล้วว่าโดยเครดิตเลเวอร์คูเซ่นเนี่ย เขาคว้าแชมป์บุนเดสลีกาได้ด้วย ไม่มีเกมไหนเลยที่เขาประสบกับความพ่ายแพ้นะครับ ถือว่าเป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นได้ยากมากเพราะในเกมลีกเนี่ยนะครับคู่ต่อสู้ มันไม่ได้หนีกันเยอะนะครับและถ้าพูดถึงทรัพยากรเนี่ยเลเวอร์คูเซ่นก็ไม่ได้เหนือกว่าพี่เสือ แต่ตอนนี้เนี่ยนะครับ ทุกอย่างเนี่ยมันกลับสู่พื้นฐานของความเป็นจริงแล้วอลอนโซ่เนี่ย ก็เจอบททดสอบมากมาย แล้วการมาเยือนสนามแอนฟิลด์นี่ก็เป็นอีกหนึ่งบททดสอบผมเชื่อว่า liverpool นี่สามารถเอาชนะเลเวอร์คูเซ่นแล้วก็ขึ้นไปอยู่ จ่าฝูงได้นะครับไปเป็นจ่าฝูง ส่วนแอสตันวิลล่าเนี่ยนะครับจะเตะในคืนถัดไปนะครับจะไปเยือน คลับบรูซนะครับที่มีซิมงเมเยเร่เป็นผู้รักษาประตู แต่โอเคแล้วนะว่าการไปเล่นทีมเยือนอาจจะไม่ง่ายแต่ถ้าดูคุณภาพทีมแล้วเนี่ยนะครับแล้วอูไนเอเมรี่เนี่ยเขาถนัดเกมยุโรปอยู่แล้วนะครับ ทีมอย่างคลับบรูซ อาจจะไม่สามารถต้านวิลล่าก็ได้นะครับแต่ก็ไม่แน่เหมือนกัน แต่ liverpool เนี่ย ขอชนะเกมนี้ไว้ก่อน เพื่อที่จะขึ้นไป นำอยู่บนหัวตารางใน UCL ด้วย มันเท่ออกนะครับ บนหัวตารางทั้ง UCL แล้วก็ บนหัวตารางใน premier league แล้วก็สัปดาห์หน้าเนี่ยก็เยือนกันเลยระหว่างทีมอันดับ1อันดับ2ใน UCL นะครับ วัดกันไปเลยน่าสนุกมากนะครับติดตามดูแล้วกันนะครับแล้วก็ ผมก็ ขอประชาสัมพันธ์นะครับว่า ท่านที่เกิดปีวอก 2523 นะครับเกิดตั้งแต่วันที่ 5 กุมภาพันธ์เป็นต้นไป ครับถ้า เป็นบุคลากรในโรงพยาบาลจุฬาเนี่ยนะครับ ติดต่อหาผมแล้วก็ส่งเบอร์โทรมาให้ผมนะครับเดี๋ยวผมจะติดต่อไปเพราะว่า ต้องการความช่วยเหลือเพราะว่าจะใช้วิชาของผมเนี่ยนะครับไปช่วยชีวิต เพื่อนของลูกผมนะครับ ส่วน คนที่เกิดปีวอก 2523 ที่อยู่ในละแวกใกล้ๆกับเซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับ ผมก็ขอคอนแทคขอเบอร์ติดต่อนะครับเดี๋ยวผมจะติดต่อไปเพราะว่า ในวิบากที่จะเกิดขึ้นในปี 2568 นะครับ จะต้องใช้คนเกิดปีวอก 2523 มาทำพิธีในการแก้ไขนะครับแล้ว ผมจะสมนาคุณด้วยการ ตรวจดวงชะตาแล้วก็จะปรับแก้ให้นะครับ จะเห็นชัดเจนนะครับว่าถ้าท่านเนี่ยยัง ถูกวิบากมัน ครอบงำอยู่นะครับถ้าจะรู้สึกว่าชีวิตท่านเนี่ยมันขับเคลื่อนแย่ยาก การแก้ไขเนี่ยนะครับก็จะทำให้ ทุกอย่างเนี่ย ที่มันดูติดขัดอึมครึม มันก็จะ ไหลลื่นจะโฟล์ขึ้นนะครับ มันจะรู้สึกได้เลยนะครับในการแก้ไขนะครับติดต่อผมมาแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ